จะประทับใจอย่างไร เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนตอนนี้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์
แนะนำท่านผู้ชมสักครั้งใครเป็นใครครับ คนนี้เจ้าของสวน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แนะนำ
ค่ะชื่อเพ็ญแขดำหนูค่ะ
ชื่อ
ชื่อเล่นกฐินค่ะ
เล่นกฐินอ่ะอีกท่านหนึ่ง
อ่า
ครับณัฐวรดำหนูครับ
ครับน
นันทวันค่ะหน่อย
ตัวแทนครับ
นันทวันหน่อยคนนี้เป็นคน
ค่ะ แนะนำ
แนะนำครับ
แนะนำคุณกฐินค่ะ
แนะนำคุณกฐิน ถึงเห็นอะไรยังไงถึงมาแนะนำอ้าว
เขาเป็นญาติ เป็นญาติกับสามี
เป็นญาติ
เป็นญาติกับณัฐวร
ครับ ครับ
ค่ะ
ญาติของคุณณัฐวร
ใช่ครับ
ใช่
ถามคุณกฐินครับปลูกมันสำปะหลังมาแล้วกี่ปีครับ
ก็หลายปีแล้วค่ะ ไม่ต่ำกว่าห้าปีแล้วค่ะ
ครับห้าปีห้าปีโดยประมาณ
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ทั้งหมดเนี้ยกี่ไร่ฮะ
ก็แปลงนี้สิบสองไร่ค่ะ
สิบสองไร่ก็ปลูกมันสำปะหลังมา
ค่ะ ค่ะ
อ่ะถามพี่กฐิน
ค่ะ
มารู้จักคู่หูตอนไหนปีไหนอย่างไร
ยังไง
ปีนี้
ปีนี้เลย
เพราะว่ามันนี่สิบเดือน
<laughs>
สิบเดือน
อ่า
ค่ะ
อ่า
สิบเดือนเรามาเจอเขาเนี่ยเขาทำมันไปแล้วเนี่ยสองเดือนก็เลยมาฉีดระยะเดือนที่สามเรา
อืม ฉีดเดือนที่สาม
อ่า
ใช่เรามาใช้ช้าแต่ช้าก็ยังทันอยู่
อืม เคยมีปัญหาไหมมีปัญหาไหมการปลูกมันสำปะหลังเนี่ย
ก็มีค่ะ มีปัญหาเพี้ยเพี้ย
เพี้ยอะไรมั่งฮะเนี่ย
เพี้ยแป้งที่ขาวๆค่ะ
เพี้ยแป้ง
จับใบ
จับใบแล้วมันมีผลต่อมันสำปะหลังอย่างไรครับ
ต้นมันหงิก ถ้าเพี้ยจับแล้วใบมันหยิก
ต้นหงิก
อ่าใบมัน
อ่าแล้วหัวมันล่ะ
หัวก็ไม่ไม่ดีค่ะอ่า
ไม่ดี
มันเป็นเพี้ยอ่าค่ะ
ครับ และสภาพสภาพดินแต่ก่อนเป็นยังไงครับทีเนี้ย
อันนี้แปลงนี้มันเป็นดินเหนียว แต่ก่อนที่จะเจอปุ๋ยตัวนี้ก็คือใช้แต่ อ่า ปุ๋ยอย่างอื่น
ใช้พูดอย่างอื่น
อ่า อ่า ปุ๋ยอย่างอื่นแต่มันดินมันไม่ร่วนซุย
เออ ครับสอบถามพี่กฐินเพิ่มเติมครับว่ามันที่ปลูกเนี่ยเป็นมันสายพันธุ์อะไรครับ
อันอีเขียวปลดหนี้ค่ะ
อีเขียวปลดหนี้นะครับ
ค่ะค่ะ อายุมันตอนนี้คือสิบเดือน
สิบเดือน
ค่ะ สิบเดือน
สิบเดือนเราก็
ขุดได้แล้ว ขุดได้แล้วค่ะ
เก็บได้เลย
ขุดได้
ฟังอีกครั้งนะครับอายุมันพันธุ์อีเขียวปลดหนี้เนี่ยก็สิบสองเดือนค่อยเก็บ
ค่ะ
ใช่
แต่หลังจากใช้คู่หูแล้ว
เหลือสิบเดือน
สิบเดือน
เหลือสิบเดือน
อ่า สิบเดือนก็ขุดได้แล้ว
เพราะว่าค่าแป้งเราเอาไปตรวจแล้วอ่ะ
อ่า
ค่าแป้งมันตอนนี้ได้สามสิบสอง
อ่า
สามสิบสอง
ใช่จากว่าเขาเคยได้อยู่ไม่ถึงสามสิบ
ค่ะ
ตอนนี้ค่าแป้งสามสิบสองใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็ขุดเลย ขุดได้เลย
อืม
เพราะค่าแป้งผ่านแล้วไงคะ ไม่ต้องรอสิบสองเดือน
ค่ะ
อืม
จุดคุ้มทุนมันมาแล้วอ่ะ แล้วเราลดระยะไปสองเดือน
นี่ โอ้สองเดือนเลย
คือการ
ใช่
นี่นี่ชัดเจนเนี่ย
คือการทำมันนี่ก็คือว่าต้องการแป้งเยอะ มันจะจะได้ตรงได้เงินเยอะก็ตรงที่แป้งแป้งเยอะเนี่ย
ครับ อืมแป้งเยอะแป้งดี
อ่า อ่า หัวใหญ่
นะครับ
คือคือคือแป้งได้ก็สามารถถอนได้
อ่า
ครับ
แล้วก็เขาจะได้ค่าส่วนต่างจากที่
ค่ะ
อ่า
แป้งเกินมาอีก
อ่าถ้าแป้งเยอะ
ได้ส่วนต่างด้วย
ได้
ค่ะ
ได้มาอีกตันละห้าสิบนะคะ
อืม ตันละห้าสิบ
จุดละห้าสิบอ่าอ่า
จุดละห้าสิบ
อ่า
อย่างปกติเราได้เท่าไหร่นะ
อ่า
อ่าถ้าค่าแป้งไอ้ค่าแป้งยี่ห้า
อ่า ถ้าถ้ายี่ห้าก็ได้สองพันห้าหกสิบตอนเนี้ยค่ะ
ครับ
อ่า
แล้วก็ถ้าเกินยี่ห้าไปก็ได้เพิ่มอีกห้าสิบบาท
ตันละห้าสิบ
อืมโอ้ นี่เราได้ได้
ใช่ค่ะ
อ่า
เกินเยอะเลย
ใช่แล้วในนี้กี่ตันนะใช่ไหม
ก็ตันหนึ่ง
อ่า
อ่า
เราได้
ครับ
ก็
กี่ตันแล้วบวกตันละห้าสิบบาท
ก็ตันหนึ่ง
ครับ
หลายหมื่นนะอาจารย์
ก็ได้ประมาณสองพันแปด สองพันเก้า
โอ้โหเนี่ย
ตันหนึ่งถ้ารวมแป้งด้วยอะไรด้วย
อืม
ครับ
หัวใหญ่ด้วยน้ำหนักด้วยก็
โอ
สองพัน้แปดสองพันเก้า
โอ้ นี่เองเหตุผลที่พี่กฐินนอนไม่หลับ
ค่ะ ค่ะ
ตื่นเต้น <laughs>
ค่ะ ถ้า
เออ
เออ
แป้งดีหัว
ใช่
ครับ
ใหญ่น้ำหนักดีก็ประมาณสองพันแปด สองพันเก้าต่อตัน
อืม อืม ครับอยากจะถามที่มันมาก่อนจะมาถึงวันนี้เนี่ย
อ่า ค่ะ
ขั้นตอนการดูแลตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยใช้บำรุงใช้ปุ๋ยอะไรมั่งอาจจะเดิมเดิมทีนะ ก่อนก่อนใช้คู่หูพระจันทร์เนี่ย
อ่าก็ ก็ตั้งแต่ทำไร่มาก็ใช้แต่ปุ๋ยเม็ดรองพื้น
ปุ๋ยเม็ด
อ่ารองพื้นแล้วก็
รองพื้น
เคมี
หว่าน อ่าปุ๋ยเคมี
อ่า เยอะขนาดไหนครับ
อย่างประหยัดสุดก็สิบกระสอบ
<laughs> วันนี้ประหยัดสุดแล้วสิบกระสอบ
อ่า
แล้วมีอะไรอีกอ่ะ พวกใบพวกฉีดอะไรมีไหมฆ่าแมลงแมลงมีไหมฮะ
อ่า มี
มีอะไรมั่งอ่ะ
ก็เป็นยาพวกฆ่าเพี้ยฆ่าแมลงอะไรเนี่ยอ่าอ่า
เพี้ย แมลงมีอะไรอีกไหม
อ่าแล้ว
ที่
อ่า
ก็ยา
เราผสมสี่สี่ตัวใน
เออ
ฆ่าฆ่ายาฆ่าหญ้าเนี่ยค่ะ
ถังอ่ะ
ฆ่าหญ้าด้วยแต่หลังจากมาใช้คู่หูแล้วเป็นยังไง
อ่า ค่ะ คืออย่าง อย่างปุ๋ยเม็ดรองพื้นเราไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลย
โอ้โหนี่มันลดต้นทุนลงเยอะเลย
ใช้ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียว
อืมแล้วไอ้ที่ยาฆ่าแมลงแมลงใช้ไหม
ไม่ ไม่ได้ใช้ค่ะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรกวน
ยุติหมดเลย
อ่า มันไม่มีอะไร
ใช้คู่หูแสนอย่างเดียว
ค่ะ
ทั้งแปลงเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลดหมดเลย ต้นทุนลดเยอะเลย
ค่ะ
เรามาเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทีแรกเรามานะต้นสวยสวยมากเลยนะตอนที่อายุมันประมาณนักสี่ห้าหกเดือนอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม ครับ อืม
จ้ะ
แต่หญ้าเที่ยวนี้กฐินไม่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 ฉีดยาหญ้าแล้วเนี่ยถ้าหันไปมองปุ๊บจะเห็นเนี่ยรอยซากแล้วนะคะหญ้า
อืม
แล้วก็ปลูกข้าวโพดแซมด้วยนะเราหักฝักไปแล้วรอบนึงนะพอดีว่าเพื่อนอีกแปลงหนึ่งอ่ะเขาไหนไหนพูดแล้วนะก็ขอนิดนึงว่าปลูกข้าวโพดทีนี้จะตายอยู่แล้วมันแรงด้วย
เออ อืมอืมอืม
จ้ะ
ก็เลยเอาคู่หูไปให้เขาสิบห้าไร่จะตายแล้วนะอาจารย์
ครับ เออ
ค่ะ
พอพ่นเราไปสองชุดสองชุดเท่านั้นน่ะได้มาสิบสามเกวียน
ครับ อืม โอ้โหครับ
เนี่ยเห็นซองอย่างเงี้ยแต่โอ้โห
เออมหัศจรรย์
มหัศจรรย์นะใช่
สมชื่อ
ทีนี้พอหญ้าเนี่ยเราปล่อยเลยไม่ฉีด
นะครับ เออ
ปกติต้องเสียยาหญ้าใช่ไหมคะเสียค่ายาหญ้า
ครับอืม อืม
กฐินไม่ฉีดยาหญ้าเรายังถามเขาถามเราแล้วไม่ฉีดยาหญ้าไม่เป็นไรอาหารเราเหลือเฟือหญ้าอยากกินก็กินไปเราไม่ต้องไปฉีดมันเ
อืม อืม ครับ
<chuckles>
ดี๋ยวเที่ยวหน้าเราค่อยเคลียร์ใหม่
อ่า
เออ
เพราะว่าอาหารเหลือเฟืออยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับครับ
แล้วก็ใช้แต่คู่หูอย่างเดียวบอกใช้คู่หูอย่างเดียวขอเลยว่าแปลงเนี้ยคู่หูอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเราใช้ดีเดี๋ยวเพื่อนเราก็ใช้ตามเดี๋ยวจะได้พูดเต็มปากไงว่าเราใช้คู่หูอย่างเดียวจริง
เออ อื มครับ
ฉีดแค่ช่วงอายุมันสามเดือน
ๆอืม
สามเดือนฉีด
กับสี่เดือน
กับสี่เดือน
ค่ะ
อืม
ฉีดสองครั้งอ่ะ
ค่ะ แค่นี้เองทั้งปีทั้งทั้งปีฉีดแค่นี้
อ๋อใช้โดนเลยทั้งปีเลย โอ้ยคุ้มแสนคุ้มเลย
ค่ะ ทั้งปี
ต้นทุนก็ลดปุ๋ยก็ไม่ได้ใช้ยาฆ่าโน่นฆ่านี่ไม่ได้ใช้เลย
ค่ะไม่ได้ ไม่ได้ใช้เลย
สอบถามพี่กฐินครับ
ค่ะ
อยากรู้เรื่องท่อนพันธุ์ของมันสำปะหลังเนี่ยพันธุ์อีเขียวปลดนี่เนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะ ต้นมันมันจะเป็นสีเขียวอะค่ะนะคะมันจะตามันจะสมบูรณ์ค่ะ
ครับ เดิมเดิมทีเนี่ยเคยซื้อมาไหมต้นพันธุ์ก่อนจะมาปลูกอ่ะ
เคยค่ะ เคยค่ะ
ซื้อซื้อยังไงเขาขายยังไง
ก็ซื้อเป็นเป็นต้นยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นต้นเลย ราคาเท่าไหร่ครับ
ก็ต้นละบาทห้าสิบ
บาทห้าสิบ
ค่ะซื้อมาบาทห้าสิบอันนี้เราก็มาตัดเป็นท่อนๆแล้วก็มาปลูกค่ะ
มาปลูกทำอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วหลังจากของเรามันดีดีขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยคนมาเห็นเขาเขาว่ายังไงมันเห็นเอ๊ะต้นพันธุ์นี้
อ๋อ
มีคนสนใจไหม
ค่ะมีค่ะตอนนี้ตอนนี้เขาเขาเหมาหมดแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างอ่ะ ฮะ
ค่ะ
เหมาต้นพันธุ์เนี่ยนะ
ค่ะเขามีค่ะมีคนจองหมดแล้ว
ของพี่กฐินเนี่ยนะ จองจองแล้วนะ
ค่ะ
โอ้อยากจะพูดดัง
<laughs> ตอนนี้มีคน
ต้นเท่าไหร่
ๆต้นเท่าไหร่ขายเท่าไหร่
ตอนนี้คือต้นละสองบาทค่ะ
ต้นละสองบาทโอ้ได้กำไรด้วย
ค่ะจะขายสองบาท
อาจารย์ดูต้นเลยแต่ละ
อ่า
ค่ะค่ะ
ต้นอ่ะทำไมคนถึงมาจองคน
เออ
ค่ะ
ถึงมาสั่ง
ครับโอ
ต้นเขาสวยแข็งแรงค่ะ
้
แล้วก็ตาตามันเนี่ยมันสมบูรณ์
ทุกปีกฐินไม่เคยขายท่อนพัน
ครับ
อ่า
แต่ปีนี้คนเข้ามาจองท่อนพัน
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วอาจารย์
โอ
สิบไร่
แล้ว
้ชื่นใจ
หมดแล้ว
สิบไร่นี่หมดนะแล้วต้นละสองบาทตอน
ค่ะ
โอ้
นี้
อ่า
สิบไร่ต้นละสองบาทโอ้ยไม่อยากจะคิดเยอะเลย
แล้วอาจารย์ดูต้นเนี่ย
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เขาเหมาตัดเลยนะเขา
ค่ะ
ครับโอ้เหมาเลย
มาเหมาเลยอ่ะ ใช่
ต้นมันไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก
นี่ นี่
ต้นมันพอเหมาะสวย
นี่ครับนี่นี่ผลพวงจากการใช้คู่หูมหัศจรรย์นะ
อ่า ไม่อ่า ค่ะค่ะ
อ่ามันมีรายได้หลักและรายได้เสริมด้วย
ใช่
นะครับเห็นเห็นเลย
ค่ะ
อ่ะถามว่าฉีดยังไงอ่ะพี่กฐินฉีดยังไง
ก็ฉีดทางใบค่ะ
ฉีดทางใบ
ใช้โดรน
สัดส่วนใช้โดน
ค่ะใช้โดรนฉีดคือแปลงนี้ใช้ไปหนึ่งชุดเนี่ยค่ะ
เหรอ อันหนึ่งชุดต่อน้ำกี่ลิตร
อ่า ถ้ามันไปใช้เป็นถังก็ได้ห้าถัง
อืม
อ่า
ถังสองร้อยลิตรครับ
ครับ ถังสองร้อยลิตร
อ่าถังสองร้อยลิตรห้าถัง
ก็พ่นฉีด
อ่า
ใช้โดนเลย
ค่ะใช้โดรนฉีด
กี่ครั้งฉีด
ก็ครั้งเดียวช่วงสามเดือน
สามเดือน
สามเดือนครั้งหนึ่งแล้วก็สี่เดือน
สามเดือนครั้งหนึ่ง
แล้วก็สี่เดือนก็ให้เขามาฉีดอีก
อ่า ครับ
อีกอีกชุดหนึ่ง
อืม
อ่า
แล้วหลังจากฉีดแล้วเห็นผลอย่างไรบ้าง
ก็มันก็ต้นมันมันจะแข็งแรงแล้วก็สวย
ความแตกต่างสวยนี่สวยยังไงเอา
ค่ะค่ะ ใบมันจะใบมันจะไม่อะไรอ่ะ
ชัดๆเลย
ใบจะมัน
ใบมันจะเขียว
เขียว
อ่าเขียวธรรมดามันมันมันจะใบเหลืองๆ
อ่าครับครับ
อ่าถ้าไม่นั่นจะเหลืองอันนี้มันมันเขียว
ใบเขียวใบงาม
อ่าอ่า
ที่เขาบอกว่าใบมันอะไรใบมันมันบ้าใบอ่ะ
อ๋อ
มันเป็นอย่างนั้นไหม
ก็แตกต่างตรงที่ว่าถ้าใช้ปุ๋ยที่ไม่นั่นน่ะที่เคยมามันก็คือจะต้นมันจะสวย
ต้นสวย
ใบมันก็จะงามแต่ว่ามันหัวมันไม่มี
งาม อ๋อแต่ก่อนนั้นเคยใช้ปุ๋ยทั่วไปคือต้นสวยใบงามใบเยอะแต่หัว
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า ไม่มี
ไม่มี
อ่าไม่มี
อ่ะแต่หลังจากใช้คู่หู
หัวใหญ่ค่ะหัวใหญ่
เออหัวใหญ่อันนี้คือความแตกต่าง
อ่าหัว
ใช่เขาลงหัว
อ่า
จะใหญ่
ให้
อืมอ่ะมีอะไรเพิ่มเติมครับ
อ่าหัวใหญ่
อยากให้อาจารย์ได้เห็นเลยอ่ะได้เห็นไปเลยไงว่า
เออ เห็นหัวนะอืม
ใช่เห็นหัวแล้วดินอ่ะปกติจะเป็นดินเหนียว
ครับ
พอใช้ของเราไปปุ๊บเนี่ยดินร่วนซุยอย่าตามภาพที่เห็นเลยนะคะตามภาพที่เห็นเลยที่ขุดให้อาจารย์ดูจากว่าเหนียวแล้วก็แน่นแล้วก็ดานด้วยอ่ะพอใช้ของ
อืมอืม
อืม
เราไปปุ๊บกลายเป็นดินร่วนอ่ะไม่ว่าแปลงไหนก็แล้วแต่ที่ใช้ของคู่หูที่ผ่านมานะ
ครับ อืมอืม
ทุกคนบอกเลยว่าว่าปรับดินได้ดีมากคนหลายๆคนนะเขาเข้ามาดูแปลงนี้
อืม ครับ
เขาบอกว่าอาหารในดินเนี่ยเยอะมากแล้วคนที่ทำมันอ่ะพอมาดูปุ๊บเขาไปถามที่บ้านเลยว่าใช้ปุ๋ยอะไร
ครับ
คนที่ เขาเชี่ยวชาญทางด้านทำเกษตรอยู่แล้ว
ครับ
พอหยิบดินมาปุ๊บเขาบอกดินเราอะสารอาหารเยอะมาก
อืมอืม
คู่หูเนี่ยใช้คู่หูอย่างเดียว แล้วตอนนี้ในหลาย ๆ แปลงเลยเป็นโรคใบด่าง มันอะตอนนี้เป็นโรคเยอะมากนะ
ค่ะ
อ่า
คะ ใบด่างใบม้วนเป็นหมดเลยใบหงิก
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นเนี่ยใช่ไหมคะแต่แปลงนี้ใช้ของเราไม่เป็น
ครับ
ไม่เป็นค่ะ
แล้วเราไม่ได้ใส่สารอะไรด้วยนะ
เออใช้คู่หูอย่างเดียว
ไม่ได้ คู่หูอย่างเดียว
ค่ะใช้แค่นี้อย่างเดียว
เอาฟังชัดๆนะครับแปลงนี้ไม่เป็น
แล้วเมื่อเช้าเนี้ยคนที่เขาเป็นโรคใบด่างอ่ะ เข้ามาเอาคู่หูเราไปเอาไปแก้
ค่ะ
ที่เขาเคยเป็นเนี่ยนะ
เป็น
ค่ะ
ใบด่าง
อยู่เป็นอยู่
เป็นอยู่แล้วเป็น
มาเห็นตรงนี้
ใช่
ค่ะ
เอาไปเลยคู่หูไป
เอา
ค่ะ
เลย
ไปแล้ว
ค่ะ
ที่เนี่ยตรงเนี้ยอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
โอ้ ครับ
หลาย ๆ แปลงพอเข้ามาเห็นปุ๊บคนนู้นเป็นโรคคนนู้นดินไม่ดี
เออ ครับ
จ้ะ
คนนู้นอ่ะ บ้าใบวิ่งมาเอาคู่หูกันหมดเลย
โอ้โห
นี่เรื่องจริง ๆ นะคะอาจารย์
อ่า ครับ
แล้วหัวเนี่ยไปดูได้เลยไม่มีแมลงไม่มีอะไรเลยเราไม่ได้ใส่สาร
อืม
แต่ว่าของเราเนี่ย คือพอใช้ไปน่ะทำไมมันถึงว่าลดลงทุกอย่างเลยนะแมลงลดลงลดลง ไม่ว่านาข้าวไม่ว่าสวนไม่ว่ามันสำแมลงลดลงจริง
อืม
ๆ อาจารย์
ครับ
ทุกคนใช้ขอให้สังเกต ให้สังเกตว่าคู่หูอ่ะมันเรื่องจริง เราทำเนี่ยตัวเรานะ
อืม
เราเน้นทุกคนเลยให้ให้ฉีดลดที่ดินอ่ะอัดที่ดินลงไป เราปรับต้องปรับดินมาก่อน
อืม
ไม่ว่าปลูกอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ครับ
คู่หูเนี่ยที่สุดแล้ว
จากการที่ใช้แล้วเนี่ยนะครับเห็นผลดีแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
มีความมั่นใจขนาดไหนเนี่ย
ค่ะมั่นใจมากเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะมั่นใจมากก็คือว่าตั้งแต่ทำมันมาหลายปี ก็เพิ่งจะเจอตัวนี้ค่ะ
อืม
ดีเพราะว่าเคยใช้มาหลายยี่ห้อหลายอย่างแล้วตั้งแต่ทำการเกษตรมาไม่ว่าอ้อยข้าวโพดมัน
ครับ
ค่ะทำมาหลายปีแล้วก็เพิ่งจะมาลองใช้ปุ๋ยตัวนี้
อืม
ปีนี้
ก็เห็นผล
ค่ะ
นี่แหละที่เหตุผลว่าที่ผมบอกว่านอนไม่หลับตื่นเต้น
ค่ะ
<laughs> ก็หัวมันมันใหญ่นะมันใหญ่
ค่ะ
ไม่เคยเจอเลย
ค่ะ
นะครับ ก็ อยากจะให้พี่กฐินเนี่ยฝากเกษตรกรที่ยังไม่เคยใช้ของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะอยากจะใช้เป็นครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ
พี่กฐินอยากจะฝากอะไร
ก็ลองเปิดใจดูสักนิดนะคะเพราะว่ามันก็เราบอกไม่ได้อะค่ะคือต้องต้องลองอะค่ะต้องลองถึงจะรู้อะค่ะเพราะว่าเราก็ลองใช้ก็ได้ผลจริงๆค่ะราคาก็ไม่แพงนะคะประหยัดต้นทุนไม่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยตัวอื่นเลยคือใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบค่ะ มีสารอาหารครบดีดีมากเลยค่ะขอบอกค่ะ
ฝากเกษตรกรเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมสอบถามพี่กฐินทุกท่านเนี่ยนะก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับตราบใดที่ท่านยังไม่ใช้คู่หูมหัศจรรย์ตราบใดที่ท่านยังไม่ได้ใช้อย่าเพิ่งเชื่อเอาไปใช้ก่อนจะเห็นผลชัดเจนนะเพราะต้นไม้เนี่ยมันโกหกไม่ได้เลยก็ขอขอบคุณนะครับพี่กฐินและก็ทุกท่านที่ให้โอกาสพวกเรามาถ่ายทำนะที่ไร่มันสำปะหลังแห่งนี้ในวันนี้เพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับเกษตรกรทั่วประเทศเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
นะครับก็ ชวนเชิญพี่น้องทั่วประเทศเลยนะครับมาช่วยกันเข้าร่วมการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ไม่มีสารพิษเจือปน เพิ่มผลกำไร เกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับคู่หูมหัศจรรย์กับหญิงเกษตร กับพวกเราทั่วประเทศครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ